หวะหวางเบาตนเบาโต
ท่านเศรษฐีก็จะฉีดยากันบูดให้มันเนาะ หัวโพดหัวโพ
ใช่หัวแผ่นดิน
ว้าย ผีเจ้าผีเรือนเจ้าค่ะ อย่ามาหลอกมาหลอนลูกช้างลูกมาเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่บาตรให้กินนะเจ้าค่ะ อุ้ย เมียเก่าเมียแก่ท่านเศรษฐีนี่
ดูสิ แก่ก็แก่ ไม่น่าจะมาลอยกระทงนะ น่าจะไปลอยอังคาร
ดูสิ คำพูดของพวกเมียน้อย ได้การศึกษา ได้มารยาทเจ้าค่ะคุณพี่เมียหลวงเมียใหญ่ ว่าแต่คุณพี่ตะค่ะไปหาหมอตรวจเบาหวานหมอบอกว่าจะอยู่ได้กี่ปีกี่เดือนละเจ้าค่ะ
เอาละเอาละพวกเจ้านี่อยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆกัดกันเยี่ยงหมา
คุณพี่เขาชอบพูดแกล้งน้องอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เจ้าก็เหมือนกัน เจ้าน่ะก็อย่าไปหัวซาเขา ว่าแต่เจ้าน่ะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีข้าเป็นห่วง ถ้าเกิดเป็นอะไรภายใน2 ปีนี่เขาไม่จ่ายเลยนะ
เจ้าคุณพี่อ่ะ เป็นห่วงประกันหรือเป็นห่วงตัวน้องกันแน่เจ้าค่ะ
ก็เป็นห่วงประกันสิ เป็นห่วงเจ้านั่นแหละที่น้อยใจไปได้โถ หัวไม่ล้านสักหน่อยนี่ วะ ไหนไหนดูซิไม้ค่าจุ๊บหน้าผากทีหนึ่ง
เจ้าคุณพี่ หน้าผากมันอยู่ตรงนี้นั่นนางหมอนตอกชอบแกล้งน้องอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
โอ้ยหลวง
เจ้าคุณพี่ จูบลงไปได้ยังไงไม่คอแข็งบ้างเลยหรือเจ้าคะ หัวโพดหัวโพ
ใช่ หัวแผ่นดิน
เอาละเอาละ นี่ก็มากันครบแล้ว วันนี้เป็นวันจุดประทีปลอยกระทง ในฐานะที่เจ้าเป็นเมียหลวงเนี่ยข้าจะให้เจ้าอธิษฐานก่อน
สาธุเกิดชาติหน้าฉันใดขออย่าให้ได้เจอพวกไปน้อยพวกนี้อีกเลยสาธุเกิดชาติหน้าฉันใด ขออย่าได้พบผ่านคนหัวล้านกระบาลใสอีกเลยสาธุ หัวสิ สงสัยแบตจะอ่อน พี่เขาชอบพูดแกล้งน้องอีกแล้วอ่ะ
ไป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 นี่ไปลอยกระทงแล้วก็กลับเรือนกัน วุ่นวายหนหวยเหลือเกิน
มาเด้อผู้มีใจบุญสุนทานขอเชิญพี่เชิญน้องมาทำบุญทำทาน โดยนี้เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นสิพาขุดน้ำบ่อกอศาลา ผู้มีหน่อยกระท่านหน่อยผู้มีหลายกระท่านหลาย แล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าบ่ให้ต่ำก็ลอยบ่ให้หน่อยก็พันเด้อ